อย่าพึ่งทำแบรนด์ ถ้าคุณยังตอบสิ่งนี้ไม่ได้ครับ ธุรกิจนะครับ ถ้าจะขับเคลื่อนได้ผู้ประกอบการต้องมี สาม คำนี้ครับ คือคำว่า Vision Mission แล้วก็ Value Vision คือวิสัยทัศน์ของธุรกิจว่าวันนี้ครับเป้าหมายในการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องการจะสร้างอะไรขึ้นมาในอีก หนึ่ง ปี สาม ปีและ ห้า ปีข้างหน้า Mission คือการลงมือทำสิ่งที่เป็นพันธกิจที่บริษัทจะต้องทำองค์กรจะต้องทำและแบรนด์จะต้องทำมีอะไรบ้าง และสุดท้ายคือคำว่า Core Value Core Value คือคุณค่าของแบรนด์ที่ผู้บริโภคจะได้รับเมื่อเขามาเป็นลูกค้าของแบรนด์ ไม่ว่าจะซื้อสินค้าหรือใช้บริการครับ สิ่งนี้แหละที่จะเป็นตัวคัดกรองให้แบรนด์กับลูกค้าที่มีความนิยมอะไรบางอย่างร่วมกัน เห็นคุณค่าของอะไรบางอย่างร่วมกัน มาร่วมทางกัน และแบรนด์ Value จะให้อีกอย่างหนึ่งคือทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกร่วมไปกับแบรนด์ มีความรู้สึกว่าแบรนด์นี้แหละคือแบรนด์ของฉัน และ สาม คำนี้แหละครับ จะช่วยให้แบรนด์ของคุณ